สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ วันนี้นะฮะจะมาเปิดกล่องของใหญ่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็น Neo Zeong นะครับ MSN ศูนย์ สี่ Mobile นะครับ Mobile Suit SAZABI Ver.Ka นะครับ ตัวนี้ SAZABI Ver.Ka จะมาในรูปแบบของโลโก้สีฟ้าแล้ว จริงๆตัวนี้เนี่ยผมก่อนที่จะทำคลิปลง YouTube นะฮะ ผมก็ต่อตัวนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเอาตัวเลขชัวร์ๆเลยนะครับ ก็คือต่อไปสองตัวแล้วก็ซื้อซ้ำมาอีกหนึ่งตัวนะฮะคือซื้อมือสองมา แล้วตัวนี้จะเป็นกล่องที่สี่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแรกเลยที่จะได้ทำคลิปนะฮะ เปิดกล่อง Speed Build แล้วก็รีวิวลงในช่อง Channel ของผมนะฮะ ก็หลายๆคนนะครับถามผมตอนไลฟ์สดนะฮะว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุด ทุกคำตอบของผมนะครับ ก็จะมาที่ตัวนี้นะคือ SAZABI Ver.Ka นะครับ ซึ่งตัวมันเนี่ย ผมว่ามันก็ยังเป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะครับสำหรับตัว Master Grade นะครับ ในตั้งแต่ที่มันออกมานะ แล้วก็เนื่องจากเป็น Master Grade ที่กล่องใหญ่นะครับ แล้วก็มีความสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ากล่องใหญ่มากนี่คือแบบ อ่ะ เทียบกับความยาวแขนก็ได้อ่ะ นี่ <laughs> อ่ะ นี่แบบเกินกล้องนะอ่ะ เนี่ย อย่างเนี้ย โอ้โห เป็นข้อศอกอ่ะนะครับ ก็ตัวนี้รายละเอียดครบถ้วนแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่ผมเคยต่อตอนที่มันออกมานะ ผมต่อตอนช่วงเอ่อปีใหม่นะครับ ก็มีวันหยุดตรงนั้นนะครับ ที่จะต่อได้ยาวๆนะฮะ ก็เฉพาะติด decal เนี่ยผมใช้เวลาไปหนึ่งวันเต็มๆหนึ่งวันเต็มๆคือแบบหนึ่งวันที่แบบไม่ได้นอนเลยนะ ข้ามวันเลยนะ คือช่วงนั้นมันมีไฟมากๆนะครับ ช่วงนั้นแบบบอกเลยว่ามีไฟมากๆ อ่ะ ตรงนี้ก็มาที่ด้านข้างนะครับของกล่องนะฮะ ก็จะมีตัว funnel นะครับ มีโล่นะครับ แล้วก็มี part อาวุธปืนนะฮะ แล้วก็มีตัว beam นะครับที่เป็นติดขวาน แล้วก็เป็นตัว beam saber นะครับ นี่คือ part อาวุธทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ตัวชิ้น น่าจะชิ้นนี้เนี่ย เล่นกับบาซูก้าของชินันจูเอ่อ โอ วี เอ ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะตอนนั้นผมก็มีชินันจู คือซื้อตัวนี้แล้วก็ซื้อชินันจูต่อ ฉะนั้นอาจจะมีโอกาสสูงที่ผมจะทำชินันจูด้วยนะครับ อาจจะนะ อาจจะนะ นี่ก็คือตัวหุ่นนะฮะ ต่อเสร็จแล้ว แล้วก็พวกกิมมิคอะไรต่างๆของเขานะฮะ นี่ก็คือด้านข้างกล่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นภาพเดียวกับที่เหมือนในแอนิเมชันเลยนะ สำหรับการออกตัวของตัว SAZABI นะฮะ ตัวหุ่นเป็นตัวที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ดูในกล้องอาจจะไม่เห็นภาพว่ามันใหญ่นะ แต่อย่างที่บอกมัน เป็นข้อศอกเลยนะ <laughs> นี่เป็นยาวเท่าแขนเลยนะกล่อง อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เปิดกล่องกันเลยดีกว่า ก็ลืมไป SAZABI Ver.Ka นะครับ ถ้า เออตัว SAZABI เองดีกว่า ก็ขับโดยชาอัสนาเบิลนะฮะ อืม นี่ ตามนี้ คือตรงเนี้ยผมซื้อต่อมาจากเพื่อนใน Facebook เนาะ เพราะว่า ตามหาอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เลย เพิ่งจะ restock ใหม่นะครับ ราคาที่ผมได้ก็ซื้อมาจากเพื่อนก็ สองพันแปดร้อย นะครับ อันนี้ แต่ตัวนี้มันก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ก็ราวๆเนี่ยครับ สองพันแปดร้อย ถึง สามพันหกร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย สามพันสามร้อย อะไรประมาณนี้แล้วแต่ร้านนะฮะ ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาเท่าไหร่ คือเราอยากได้ อ่ะ ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ เป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนถาม ว่าโลโก้สีฟ้ากับโลโก้สีแดงของบันไดมันต่างกันยังไงคำตอบคือมันไม่ต่างมันเหมือนเดิม เพราะว่าถึงหน้ากล่องมันจะเป็นโลโก้สีฟ้า แต่คู่มือนะฮะก็ยังเป็นโลโก้สีแดงนะครับ เนื้อในเหมือนกันทุกอย่างนะครับ อ่ะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะ เปิดมานะครับ ก็เป็นรูปของนี่ artwork SAZABI นะฮะ แล้วก็เป็นคู่มือที่เป็นพับครึ่งอย่างนี้นะฮะสำหรับหน้าแรก นะฮะ สวยเลยนะฮะ แล้วก็พวกรายละเอียดนะครับของตัวของ SAZABI เองนะฮะ เปิดมาก็จะเป็นแผงแผงนี้ผมจะไม่นับแล้วกันนะ ผมเอาตามความรู้สึกของผมนะ มันน่าจะมีประมาณ สามสิบเอ็ด แผงนะฮะ ไม่เกิน สามสิบสาม นะ ถ้าถ้าผมจำได้นะว่าต่อมาแล้ว สอง กล่องนะครับ ซื้อมาอีกหนึ่งกล่อง กล่องนี้เป็นกล่องที่สี่ที่จะต่อลงคลิป เอ่อ ทำ YouTube นะฮะ ก็ในการประกอบนะครับเขาก็แยกไปตาม เอ่อ body อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่คู่มือเป็นรูปเล่มนะครับ นี่ เยอะนะครับ ตัวนี้ บอกเลยว่ารายละเอียดเยอะมากนะครับ ที่น่าจะต่อแบบมีปัญหามากที่สุดคือ funnel นะฮะ เพราะ funnel แบบมัน มันเป็นชิ้นค่อนข้างจะเล็กถึงแม้จะเป็น Master Grade ตัวใหญ่ อ่ะ นี่ รูปเล่นของเขานะครับ นี่ก็มีในการเปิด hatch ต่างๆ ตั้งแต่เปิดขาเปิดกระโปรงด้านหลัง เปิดกระโปรงข้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็backpack อะไรของเขานะครับ ไม่ยุ่งยากครับ นี่เห็นไหม สองหน้านะครับสำหรับการติด decal น้ำนะ decal น้ำก็คือแผ่นนี้เลย แล้วก็ตัวชาอัสนาเบิลนะฮะ ตัวนี้ cockpit มันจริงๆมันคือตรงหัวนะฮะ แต่ว่ามันไม่สามารถ ยัดหัวนะครับ ลงไปในหัว เอ้ย ยัด cockpit ลงไปที่หัวได้ ก็ เดี๋ยวจะมีที่จะเป็นทรงเอ่อทรงใสที่เป็นทรงกลมนะครับ ของตัว cockpit มาให้ดู อันนี้มานับถุงนะครับ นี่คือถุงที่หนึ่งนะฮะ บอกไว้เลยว่าเยอะมากนะครับคลิปนี้คุณจะฟินเลยนะฮะเพราะว่าผมจะพยายามทำละเอียดมากที่สุด ถุงที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะฝั่งนี้มีหกนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ทั้งหมดสิบสี่ถุงเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ รายละเอียดโดยรวมทีละแผงกันเลย เรามาเริ่มกันที่แผง เอ หนึ่ง นะครับก็จะเป็น part ชิ้นส่วนโครงที่เป็นสีเงินนะครับ นี่ เป็นสีเงินทั้งหมดนะฮะเป็นสีที่ฉีดมาไม่ใช่ part พ่นนะครับ นี่ ก็จะเป็นในส่วนของแขนไหล่นะครับแล้วก็พวกชิ้นที่เป็นกระโปรงนะฮะ อันนี้ก็ เอ สอง part นี้เป็นของไหล่นะครับ ต่อมาแผง B นะฮะ part ชิ้นสีเหลืองนะครับ บี หนึ่ง บี สอง นะครับก็เป็นในส่วนของ part ชิ้นพวกไอพ่นนะฮะแล้วก็กลมๆเล็กๆพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อพลังงานที่อยู่ข้างเอวนะครับ แผง C นะฮะ เรียกว่าแผงได้ไหมก็คือเป็น part ชิ้นโล่นะฮะซึ่งตัวโล่นะครับก็จะอย่างนี้เลยเฉพาะเฉพาะแค่โล่นะ เฉพาะแค่ part ชิ้นโล่นะฮะนี่ แผง D นะฮะเป็น part ชิ้นอกนะฮะแล้วก็ ตัวปืนนะครับอยู่ตรงนี้ปืนนี้เป็นส่วนนี้ทั้งหมดเลย แผง อี หนึ่ง นะครับก็เป็นตัวโล่นะครับแล้วก็ท่อพลังงานนะครับแล้วก็ตัวแพ็คนะครับที่อยู่ด้านหลัง ซึ่ง อี สอง นะครับก็จะเบิ้ลมาตามนี้ ตัวท่อพลังงานนะครับจะมีสามชิ้นนะครับประกบเป็นหนึ่งชิ้นนะฮะ ต่อไปเป็นแผง F นะฮะเป็น part ชิ้นเกราะแล้วนะครับเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับซึ่ง เอฟ สอง จะเบิ้ลมาตรงนี้ สีแดงของ SAZABI นะฮะก็จะมีทั้งหมดสามเฉดนะฮะในตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีแดงทั้งหมดสามเฉดนะฮะ แผง G นะฮะก็จะเป็นส่วนหัวนะครับตรงนี้เป็นชิ้นโล่นะเป็นชิ้นกระโปรงนะครับ พวกนี้ก็เป็นกระโปรงเหมือนกันนะที่เป็นชิ้นขานะครับ ก็เป็นแดงอีกหนึ่งเฉดอีกเช่นเดียวกันนะฮะ แผงใหญ่เนี่ย <laughs> คือเมื่อเทียบกับมือนะคุณจะเห็นเลยว่า แผง SAZABI นี่มันใหญ่ดีจริงๆเลยนะฮะ แผง H ครับแผง H จะเบิ้ลมาสองแผงนะครับข้างบนนี่จะเป็นพวก funnel นะก็จะเห็นว่าเพียบเลยนะสำหรับ funnel หกชิ้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็นแผงละสามนะครับ แล้วก็พวกตัวสำหรับไว้กลางหุบนะฮะ ตรงนี้ part ชิ้นไหล่นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนเท้านะครับ เหมือนเดิมนะฮะคือมองในกล้องอาจจะเห็นว่าอย่างนี้มันเล็กๆนะแต่ผมเอามือผมเทียบเลยนะ ใหญ่มากนะครับในแต่ละแผง แผง I อันนี้เป็นสีแดงที่เป็นเฉดที่เข้มที่สุดและสำหรับตัวของ SAZABI เป็น part กระโปรงนะครับ เป็น part ชิ้นอก ตรงนี้กลมๆนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นเหมือน cockpit นะฮะนี่ แผง J ครับ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นโล่นะฮะ พวกนี้เป็นชิ้นขาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะฮะที่ถ้าเทียบกับมือจะเห็นเลยว่า ชิ้นมันใหญ่มากนะฮะ ชิ้นขานะ นี่คือชิ้นขา ขาด้านล่างด้วย เป็นขาด้านล่าง แผง K นะครับ เบิ้ลสองแผงนะฮะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนแขนนะครับ แล้วตรงนี้มันจะเป็นชิ้นที่เป็นว่างๆนี่เป็นชิ้นสีเงินนะครับ นี่ ใหญ่นะฮะ ชิ้นท่อนแขนนี้ปิดด้วยหนึ่งฝ่ามือ พวกนี้เป็นท่อนของพวกขานะฮะ แผง K ครับผม แผง L นะฮะ เป็น part ชิ้นใส ตัวนี้เป็น part ชิ้นกลมนะฮะ ก็จะเป็นที่นั่ง cockpit นะฮะ แล้วก็จะเป็นส่วนของพวกตัวหัวนะครับ เป็นจุดนำแสงเพราะตรงนี้มันสามารถใส่ แอล อี ดี นะครับ เพื่อเปิดแสงออกมาที่ดวงตาของหุ่นได้ แผง M นะครับ part ชิ้นโครงนะครับ ส่วนลำตัวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น ไหล่หรืออ๋อลำตัวเหมือนกัน ตรงนี้เป็นลำตัวนะฮะ โอเค พวกนี้น่าจะเป็นส่วนของลำตัวทั้งหมดนะครับ นี่เป็นส่วนของตัวคอนะฮะ เป็นท่อพลังงานของตัวคอนะฮะ เช่นเดียวกัน แผงค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ M นะ แล้วก็มาด้วย N นะฮะ N นี่ตรงนี้ก็คือเป็นชิ้นของท่อนขานะครับ นี้เป็นแพ็คหลัง เป็นชิ้นกระโปรงนะฮะ M แล้วก็ N นะ เป็น part ชิ้นโครง แผง O นะฮะ เป็นชิ้น beam นะครับ ชิ้น beam นะฮะ เป็นชิ้นของ beam โทโมฮอคกับ beam saber นะฮะ ชิ้นใหญ่แค่ไหนเทียบกับมือนะครับ นี่ เทียบกับมือชิ้นใหญ่เลยทีเดียว แผง P นะฮะ part ชิ้นเบิ้ลนะครับ สองแผง นี่ ตรงนี้สำหรับใส่ funnel นะครับ ตรงนี้ใส่ funnel พวกนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวใส่ funnel นะครับ นี่ พวกนี้ก็เป็นจอยตรงช่วงแขนนะเราเป็นช่วงแขนนะ ตรงนี้ก็ตรงช่วงไหล่นะเป็นไอพ่นช่วงไหล่ แผง Q นะฮะ เบิ้ลสองแผงนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นในส่วนของขาทั้งหมดเลยนะฮะ พวกนี้ก็ท่อนขานะฮะ อย่างที่บอกนี่ ถ้าเทียบกับฝ่ามือนี่เกือบสามฝ่ามือเลยนะสำหรับแผงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นชิ้นกระโปรงนะครับ หรือไม่เออท่อนขาเออมันอยู่ท่อนขาเป็นไอพ่นตรงท่อนขา ใหญ่มากนะฮะ ต่อไปเป็นแผงของ อาร์ หนึ่ง นะครับ พวกนี้เป็นชิ้นกระโปรงนะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบของ funnel นะครับ เล็กๆยิบย่อยอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ อาร์ สอง นะครับที่เบิ้ลมาตรงนี้ นะครับ นี่ จัดว่าเป็นชิ้นที่ยิบนะฮะเยอะมากนะครับ แล้วก็ชิ้นกระโปรงตรงนี้ แผง S นะฮะ ตัว Long Rifle นะครับ ทั้งแผงเลย แผง T นะฮะ เป็นตัว พี ซี นะครับผม เป็น พี ซี ที่ใหญ่มากนะครับ เป็น พี ซี ที่ใหญ่มาก ตรงนี้เป็นแผง เอ็ม พี นะ เป็น part ชิ้นมือนะฮะ ที่ขยับได้ทุกข้อนิ้วนะครับผม อันนี้เป็นแผ่น decal น้ำนะครับ ซึ่งก็จะมีขนาด ใหญ่ตามนี้นะครับ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับ สีแดงนะครับ นี่ หมดแล้ว และนี่ก็คือแผงนะครับ ในส่วนของ SAZABI นะฮะ นี่ นี่คือกองที่หนึ่งนะฮะ นี่ก็จะเป็น อีกกองหนึ่งนะครับ แผงของ SAZABI นี่ แล้วก็ คู่มือนะครับ เยอะมากนะครับ คือสำหรับตัวของ SAZABI นะครับ ถ้าผมไม่ได้ซื้อ Bandai นะ ผมก็มีความคิดที่ว่าผมอยากจะลองต่อของทาง งานค่ายดาบันดูนะ แต่พอมาคิดๆดูแล้วนะว่า ไอ้ part ชิ้นนี้ดาบันมันทำห่วยมากก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่านะครับ ไหนๆก็อยากจะ ต่อเพื่อลงช่องแล้วนะครับ ก็ซื้อ Bandai มาต่อ เดี๋ยวค่อยไปลงดาบันอีกทีนะครับ ถ้าตัวนี้ได้ลงช่องแล้วนะครับ นี่คือแผงนะครับทั้งหมดของตัวนี้ SAZABI Ver.Ka นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ดูกันอย่างครบถ้วนนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่ง restock มาใหม่นะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะเหวี่ยงนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สองพันแปดร้อย ไปจนถึง สามพันหกร้อย แล้วกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆหาหาได้กันแล้วกันนะครับ ผมได้มาจาก ทางเพื่อนในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็ได้มา สองพันแปดร้อย นะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะ ก็คืออยากได้อยู่แล้วนะครับ ก็จัดให้นะครับ ตรงนี้เลยสำหรับในส่วนของ Speed Build มีแน่ๆครับ รับรองมีแน่ๆ แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าเออแผงมันเยอะมากนะครับ สามสิบ กว่าแผงนะครับ สามสิบเอ็ด แผงนะ ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้จะถ่ายทำ Speed Build ให้ดูแน่นอนครับผมสำหรับ Ver.Ka กล่องนี้นะฮะ ก็อาจจะยังไม่ติด decal นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำติดไฟแบบที่ Real Grade เคยติดมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันถ้าติดไฟแล้วก็คงกินเวลาหลายเดือนอยู่นะฮะ กว่าจะได้เห็นผลงานสมบูรณ์นะฮะ แต่อย่างที่บอกนะครับ Speed Build มีแน่นอนนะครับผม โอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะที่เพิ่งมาดูใหม่นะครับ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหา หรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วย และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม